ะ นะ อันนี้คือเป็นเวลาตอนเย็นนะคะจักจั่นก็เริ่มร้องแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เนาะ คุณบุภาคุณธนงมีคนถูหลังแล้วอีอีนะคะ คุณบุภาบอก นะ ก็ฟังเสียงจักจั่นก่อนนะคะ เนาะอันนี้เป็นรอบเย็นนะคะรอบเย็นเนาะ เสียงจักจั่นร้อง อันนี้จักจั่นร้องรอบเย็นนะคะวัน เดี๋ยวนี้เขารู้เวลาร้องด้วยนะ เขาจะร้องเช้าร้องกลางวันแล้วก็ร้องตอนเย็น แล้วก็จะร้องตอนเย็นนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาจักจั่นร้องนะคะ ตอนเย็นนะคะได้เวลาร้องเขาเนาะ ดังลั่นเลยเห็นไหม นะคะ ขอบคุณนะคะ33ดวงใจนะ เนาะเดี๋ยวนี้เขาร้องเป็นเวลาด้วยนะแปลกดีเหมือนกัน นะคะไม่ได้ร้องแบบ ตลอดเวลาเหมือนเมื่อก่อนเนาะ มี 2-3 วันนี้แหละที่ร้องเป็นเวลานะคะ นะจ๊ะ no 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 คุณธนงบอก no no นะคะคุณธนงบอกคุณบุภาว่า no no นะคุณจงรักสวัสดีคุณไก่นะคะผมนะคะ คุณบุภาคุณธนงนะคะ คุณบุภาบอกว่า เอาชวนกันตำจอกไงคะคุณบุภาบอกนะ <laughs> นะชวนกันตำจอกก็ต้องถูหลังให้กันด้วยเหรอคุณบุภาต้องแบบนั้นด้วยเหรอ โอ้โห รู้สึกว่าจะดังขึ้นนะ ทุกคนรู้สึกว่าจะดังขึ้นนะจ๊ะ ก็ฟังเสียงจักจั่นไปด้วยเนาะแล้วก็คุยกันไปเนาะ นะคะ ดังขึ้นกว่าเดิมนะคะด้านซ้ายมือนะคะด้านซ้ายมือลำโพงดังกว่าด้านขวามือนะคะขวามือลำโพงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ ด้านซ้ายมือนี่ ด้านซ้ายมือลำโพงดังมากนะคะทุกคนนะคะตอนนี้นะลำโพงจักจั่นดังมากนะคะด้านหน้า ไม่ค่อยไม่ได้ยินเสียงนะคะด้านหลังก็เป็นบ้านนะคะกลำโพงก็ไม่มีนะคะ นะคะสรุปว่าตอนนี้ ด้านซ้ายมือกับด้านขวามือแข่งกันร้องนะจ๊ะแต่ด้านซ้ายมือนี่ร้องดังกว่านะคะเนาะ คนลึกลับบอกไม่เขาไม่เหนื่อยก็ปล่อยเขาก็ปล่อยให้เขาร้องไป นะคะคนลึกลับบอก อ้าวเงียบละเริ่มเงียบละลำโพงด้านซ้ายเงียบแล้วนะคะตอนนี้นะคะลำโพงด้านซ้ายเริ่มเงียบแล้วนะจ๊ะจักจั่นนะเสียงจักจั่นนะคะ อ้าวร้องอีกแล้วนะคะเห็นไหมเขาหยุดพักเห็นไหมคนลึกลับ เขาหยุดพักร้องนะเห็นไหมร้องต่ออีกแล้ว นะคะแล้วแต่วาสนาสวัสดีครับขอบคุณนะครับที่มาทักทายครับขอบคุณหัวใจกอดๆครับผมขอบคุณนะครับแล้วแต่วาสนานะครับผม นะขอบคุณ36ดวงใจค่ะโอ้ยด้านซ้ายเริ่มดังอีกแล้วครับผมลำโพงด้านซ้ายดังกว่าลำโพงด้านขวานะครับผมตอนนี้นะครับผม เสียงจักจั่นนะครับ คุณบุภาสวัสดีคุณแล้วแต่วาสนานะคะ เป็นไงบ้างทุกคนฟังแยกออกไหม แยกออกไหมว่าเสียงดังทางไหนเยอะ นะคะ นี่ลำโพงด้านซ้ายนะคะจะดังมาก เงียบละเงียบละ เงียบลำโพงด้านซ้ายจะดังมากนะคะผม ตอนนี้เงียบละ ไม่รู้จะร้องอีกหรือเปล่านะคะนี่ เพราะลำโพงด้านซ้ายมีต้นยางไง นะคะ มีต้นยางเยอะ นะคะผม ร้องอีกแล้ว เห็นไหม ร้องอีกแล้วนะคะผม นะครับ นี่ ด้านนี้ไม่มีต้นไม้นะคะก็เลยไม่ได้ยินเสียงนะคะด้านหน้านะคะทุกคนแล้วด้านขวา นะคะทิศตะวันตกนะคะ เสียงเงียบมากค่ะ เนี่ย ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเสียงเงียบมากๆค่ะทุกคนนะคะ เนาะ ด้านหลังก็เงียบนะคะนะจ๊ะเพราะด้านหลังเป็นบ้านเรานะก็เลยไม่ได้ยินเสียงจักจั่นนะคะ เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่มารับชมนะคะคุณธนงดงมะเขือขอบคุณนะคะผม ที่มาทักทายนะครับนะตอนนี้จักจั่นเงียบละ ตอนนี้จักจั่นเงียบละเดี๋ยวก็คง